ย่าย่ามาแล้วจ้า
อโกลนีมาเป็นไม้ประดับมีความโดดเด่นสวยงามที่ใบ อโกลนีมาเป็นไม้อวบน้ำชอบอยู่ในที่รำไร ต้องการแดด 50% หากแดดจัดเกินไปใบจะหดสั้น และมีอาการใบไหม้ หากแสงแดดส่องเข้าทุกทิศทาง ทรงพุ่มจะสวย สวัสดีค่ะทุกคน ยาย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้ยาย่าจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมอโกนิมานะคะ ปลูกอโกนิมาให้สวย ดินในกระถางสำคัญ อายะ ไปชมกันค่ะ อโกลนิมามหาเศรษฐี ต้นนี้โตไวนะคะเพื่อนๆ ได้ต้นมาตอนแรกๆนะคะ เป็นต้นเล็กนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ ก็ซื้อมานะคะ แล้วก็เอามาปลูกไว้ จนเดี๋ยวนี้แยกหน่อได้หลายหน่อแล้วค่ะ จนน้องกลายเป็นต้นแม่แล้วค่ะ น้องสูงขึ้นนะคะ รูปร่างสวยสง่าค่ะ พอน้องสูงขึ้น ใบน้องก็เยอะ ใบอโกนิมามหาเศรษฐี เป็นใบเดี่ยว ค่อนข้างตั้งตรง ใบล่างเอ็นออก ใบเรียวแหลมคล้ายหาง โคนใบคล้ายรูปหัวใจ แผ่นใบสีเขียวเข้ม สลับสีเขียวปนเทา บริเวณเส้นใบ เส้นกลางใบ สีเขียวเข้ม กลืนไปกับแผ่นใบ เส้นกลางใบสีเขียวปนเทา นูนเด่น บริเวณโคนและค่อยๆเล็กลงจนสุดปลายใบ ดินที่ใช้ปลูกอโกนิมานะคะ ต้องเป็นดินร่วน ระบายน้ำได้ดี เนี่ยนะคะ ในกระถางจะเห็นว่าดินมีความชุ่มชื้นนะคะ อโกนิมาต้องการน้ำตลอดเวลาค่ะ เราต้องมีจานรองกระถางนะคะ หรือถ้าปลูกลงดินใบของน้องก็จะใหญ่กว่านี้อีกนิดหน่อยค่ะ นี่มหาเศรษฐีต้นเล็กค่ะเพื่อนๆ ต้นเล็กในกระถาง 6 นิ้วนะคะ มีหลายกระถางค่ะ ต้นเล็กแล้วเล็กก็จริงนะคะ ดูซิมีหน่อแล้วนะคะ นั่นมีหน่อเกิดขึ้นแล้วค่ะ นะก็มีหน่อเล็กๆเกิดขึ้นนะคะ อโกนิมาเลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆ ปลูกเป็นไม้กระถาง วางประดับในบ้าน เป็นไม้มงคลค่ะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่มีสีเขียวสดใส ชื่ออโกนิมาเงินเต็มบ้าน นี่คือคลังปุ๋ยหมักของน้องค่ะ เวลาเราเติมปุ๋ยหมักให้นะคะ ก็เปิดฝาขวดนี้ออก แล้วก็เติมปุ๋ยหมักลงไปค่ะ รดน้ำตามนะคะ ปุ๋ยหมักก็ไม่มาเลอะเทอะที่หน้ากระถางค่ะเพื่อนๆ นี่คือความสะดวกนะคะ และน้องก็จะได้รับปุ๋ยอยู่ตลอดเวลาค่ะ ดูใบน้องสิคะ อวบน้ำอวบอ้วนนะคะ ตรงนี้มีรอยขีดข่วนค่ะ เพราะย่าย่าไปวางไว้ใต้ต้นไม้นะคะ แล้วเวลากิ่งไม้เล็กๆหักก็มาโดนน้องนะคะ นี่เป็นความทรงจำที่ดีค่ะว่าต่อไปเราอย่าเอาไม้ใบสวยไปวางไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ เวลากิ่งเล็กๆไม้ใหญ่หักนะคะ เขาก็จะตำลงมาที่ใบน้องค่ะ อ๋อตรงนี้เศษใบไม้ร่วงมาค่ะ เงินเต็มบ้านจุดเด่นอยู่ที่หลังใบเป็นสีโทนเขียว เหลือบเทาดูสวยสะดุดตา ค่อนข้างโตเร็วค่ะเพื่อนๆ แตกพุ่มแตกใบน่ารักนะคะ ไม่รกค่ะ เราสามารถตัดแต่งเป็นทรงพุ่มเตี้ยได้นะคะ โดยการตัดยอดออก ถ้าเราตัดยอดออกเขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมาค่ะนี่ไงคะ จะมี2ต้นอย่างเงี้ยนะคะ จะแตกยอดใหม่ขึ้นมา agonima ปลูกในกระถาง ดินในกระถางสำคัญนะคะ เดี๋ยวมาดูดินที่ใช้ปลูกagonimaในกระถางกันนะคะ รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับที่แช่น้ำ แช่น้ำเพื่อให้มะพร้าวสับอุ้มน้ำให้เต็มในตัวของมะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับจะทำให้ดินก้นกระถางไม่อัดแน่นค่ะ ดินร่วนซุย รากของagonimaหากินได้ง่ายขึ้น ตามด้วยใบก้ามปูผุ ในใบก้ามปูผุจะมีธาตุไนโตรเจนสูงนะคะ ไนโตรเจนจะบำรุงลำต้นและบำรุงใบพืชให้แข็งแรงค่ะ ลำต้นแข็งแรงและใบใหญ่ใบหนานะคะ รองก้นกระถางด้วยปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยละลายช้าจะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ ได้รับอาหารสารอาหารตลอดเวลาค่ะ เอาต้นagonimaที่เราต้องการเปลี่ยนกระถางมาใส่ในกระถางใหม่เลยค่ะ เอาใบก้ามปูผุปิดทับด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีใบก้ามปูผุ เราใช้ใบไม้ผุต่างๆแทนกันได้นะคะ ใบไม้ผุที่แถวแถวบ้านนะคะ ที่อยู่ใต้โคนต้นแล้วก็วางทับถมกันอยู่นานจนเปื่อยผุแล้วก็สามารถนำมาใช้แทนกันได้ค่ะ เขย่ากระถางนะคะ หรือจับกระถางเคาะเบาๆนะคะ ให้ใบไม้ผุนะคะ ใบก้ามปูผุที่เราวางทับนะคะ ลงไปข้างๆกระถางด้านในด้วยค่ะ ทั้งเงินเต็มบ้านและมหาเศรษฐี ย่าย่าเปลี่ยนกระถางเขาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ คือเราใส่ใบก้ามปูผุไปในกระถางนะคะ ใบก้ามปูผุนี้พอเปื่อยก็จะเป็นอาหารที่ดีให้กับต้นไม้เลยค่ะ รากต้นไม้สามารถดูดซึมอาหารนะคะ ไปใช้เต็มที่เลย แล้วก็ดินจะร่วนซุยค่ะ ดินไม่อัดแข็ง ก็ส่งผลให้ต้นเขาสวยนะคะ แตกยอดแตกใบนะคะ นี่ประมาณ1เดือนนะคะ ที่เปลี่ยนกระถางน้องไปเนี่ยน้องโต และสวยงามได้ขนาดนี้ค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อด้วยนะคะ ย่าย่าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย